หมอไว้เลยแล้วมาให้นี่ฟัง มันเก่งใช่ไหม แล้วมันที่ตอนก่อนจะเก่งมันขี้บ้างไหม
สองรอบ
มา
เชิญนักล่าฝัน V7 ไปโรงพยาบาลค่ะ
มันนี่
เชิญนักล่าฝัน
กูหน้า
V7 ไปโรงพยาบาลค่ะ
พี่ไปเอาเข็มขัดด้วยนะ
จะให้ทำอะไรให้ไหมที่เนี่ย ไม่ทำอะไรให้แล้วครับ
ขอบใจมาก จะไปด้วยกันไหมล่ะ
ไม่เขาไม่ให้ไปบอกทำแล้ว
เบนในตัวมีเข็มขัดปะ
ไม่มีวะ รีบๆกลับมานะเว้ย
พี่ไม่รู้จะพูดยังไง
โอ้แฟนคลับรอเขารู้เต็ม
จริงเหรอรอใช่ไหม
ตะกูเรียกอยู่เต็มเลยตรงนี้ พูด